ตอนนี้นะคะเรากลับมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของไขมันส่วนเกินของเรากันนะคะช่วงนี้อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมพงษ์ ฉัตรดอกไม้ไพรนะคะท่านเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะคะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าวันนี้คุณหมอจะมาตอบคำถามที่เชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงสงสัยกันมากโมเมเองก็มีคำถามเกี่ยวกับเซลลูไลท์หรือว่าผิวเปลือกส้มเยอะมากเพราะว่าเกิดเป็นผู้หญิงอย่างเรา
ได้เลย <chuckles>
ต้องมีแน่นอนถามก่อนค่ะเซลลูไลท์หรือว่าผิวเปลือกส้มเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ครับ ที่เลือกผิวเปลือกส้มเพราะว่าผิวหนังของคนที่เป็นโรคนี้คือความผิดปกติจริงๆมันไม่ใช่โรคนะฮะมันเป็นเพียงแค่มันไม่สวยผิวเปลือกส้มคือ
ค่ะ ค่ะ เป็นคลื่น
เป็นคลื่นตะปุ่มตะป่ำอะไรเงี้ยนะครับเป็นผิวเปลือกส้ม
ค่ะ ค่ะ
หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเซลลูไลท์ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะบ้านเรานะใครๆเขาก็เป็นกันแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นภาวะปกติ ที่ไม่สวยแต่ไม่ได้มีทุกคนเอ๊ะทำไมบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นเหมือนตาสองชั้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
บางคนเกิดมาฉันมีตาชั้นเดียวคุณผิดปกติหรือเปล่าก็ไม่ได้ผิดปกติ
ไม่ได้ผิดปกติ
เช่นเดียวกันเซลลูไลท์เนี่ยก็มีเป็นเฉพาะบางคน
ค่ะ
บางคนเช่นมักจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
ผิวขาวเป็นเยอะกว่า
<laughs> อ๋อเหรอคะ
ผิวคล้ำผิวดำอาจจะเป็นแต่เห็นไม่ชัดหรือว่าคนที่เคยอ้วน
อ
แล้วมาลดน้ำหนักอะไรเงี้ยนะฮะ
ื ม
หรืออายุก็เกี่ยวข้องกัน10 15 อะไร <chuckles>
โดนทุกข้อเลยค่ะคุณหมอทีนี้ผิวเปลือกส้มหรือว่าเซลลูไลท์เนี่ยมีคนเขาเชื่อกันบอกว่ามันเป็น genetically คือถ้าเกิดสมมุติคุณแม่เป็นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ครับ
เราก็มีท่าทางว่าจะเป็นได้ง่ายถึงแม้ว่าต่อให้เราจะออกกำลังกายขนาดไหนอันนี้จริงไหมคะ
จริงๆเป็นข้อสังเกตที่ถูกต้อง
ค่ะ
แม้ว่าเราจะไม่สามารถบอกได้เลยนะฮะว่าแม่เป็นและลูกต้องเป็นแน่ๆ
ค่ะ
ไม่แน่
อืม
แม่เป็นลูกอาจจะไม่เป็นแต่ว่าถ้าแม่เป็นลูกมีโอกาสเป็นสูงกว่าชาวบ้านเขาแต่ว่ามันไม่ได้เป๊ะๆว่าโอ้โหแม่
ค่ะ อาไหมคะ แม่เป็นลูกต้องเป็นแน่
ลูกเห็นแม่เป็นนี่ฉันเป็นแน่ๆไม่แน่ลูกอาจจะโชคดีถ้าเกิดว่าออกกำลังกายดีๆนะฮะกระชับแล้วก็ไม่อ้วนเกินไปไม่รับประทานฮอร์โมนภายนอกอะไรนะฮะโอกาสเป็นก็จะน้อยลง
ๆค่ะ อืม ทีนี้ฟังอีกข้อนึงเมื่อกี้ที่ฟังแล้วรู้สึกแบบโกรธผู้ชายขึ้นมาเพิ่มขึ้นนิดนึงว่าผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายอันนี้ถามถึงสาเหตุนิดนึงค่ะคุณหมอว่าทำไมผู้หญิงถึงเสี่ยงกับเซลลูไลท์มากกว่า
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเซลลูไลท์เนี่ยมันเกิดจาก มันเกิดในชั้นไขมัน
ค่ะ
ปกติขาของเรากลมๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีผิวหนังอยู่ล้อมรอบ
ค่ะ
ก็ชั้นต่อมาเป็นไขมัน
อืม
ชั้นในเป็นกล้ามเนื้อเส้นประสาทเส้นเลือดและชั้นในสุดคือกระดูกเป็นแกน
ค่ะ เป็นแกนอยู่ข้างใน
นะฮะเพราะฉะนั้นเซลลูไลท์มันเกิดที่ชั้นที่2นี่แหละใต้ผิวหนังมันจะมีไขมันแล้วก็จะมีพังผืดยึดในไขมันนั่นแหละนะฮะทำให้ผิวหนังมันตะปุ่มตะป่ำ
ค่ะ งั้นก็แสดงว่าคือจริงๆแล้วผู้หญิงอะเรามีไขมันเยอะกว่าผู้ชาย
แต่ผู้หญิงไขมันเยอะ ไม่ได้เยอะกว่าแต่ว่าสัดส่วนเยอะกว่า
อ๋อ
นะครับผู้หญิงอาจจะ กล้ามเนื้อน้อยกว่าหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าการที่เรามีไขมันเยอะเนี่ยก็ทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงของการที่จะ
ค่ะ
มีเซลลูไลท์เกิดขึ้น
มีเซลลูไลท์ได้ทีนี้ถามถึงวิธีการแก้ไขบ้างเอาเรื่องที่น่าจะเป็นความเข้าใจที่ทุกคนมีก่อนว่าเดี๋ยวนี้ตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์สกินแคร์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันจะมีพวกครีมกระชับสัดส่วนค่ะคุณหมอ
ครับ
สิ่งนี้มันให้ผลได้จริงหรือเปล่า effective จริงหรือเปล่า
อันนี้ดีมากเลยที่คุณโมเม ถามคำถามนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีคนเข้าใจอย่างนี้เยอะจริงๆครีมจริงๆช่วยไหม
ค่ะ
คือตัวครีมที่ได้ผลจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีอย่างชัดเจน นะฮะมีครีมบางตัวที่เขาพยายามมาใช้เช่นครีมที่รักษาโรคหอบคือเอายารักษาโรคหอบมาแต่ว่าครีมนี้มันทำให้ตัวพังผืด
ค่ะ
ที่เกิดทำให้เกิดเซลลูไลท์เนี่ยมันนิ่มลง
อ๋อ
มันบางลงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นผลจากการนวดด้วย
อ
เพราะเนี่ยสืปาหรือนวดมัสซาจแต่ว่าปัญหาคือมันชั่วคราว
ม ค่ะ อืม
มันไม่ถาวรดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึงอาทิตย์นึง2อาทิตย์แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
นะคะก็ต้องเข้าใจกันว่าไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะไป
อ่า
ถมเงินลงที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางแล้วก็บอกว่าครีมกระชับสัดส่วนจะช่วยเราได้
ครับ
ทีนี้มันมีอีกแบบหนึ่งค่ะคุณหมอครีมที่แบบเขาบอกว่าทาไปแล้วมันแบบแสบร้อนรู้สึกได้ถึงการ
อืม
burn ของไขมันแล้วก็ผิวเปลือกส้มของเราอันนี้มันอันตรายไหมคะ
จริงๆแล้วอันนี้เป็นข้อเสีย
ค่ะ
ข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอาจจะเราจะอาจจะรู้สึกว่ามันแสบโอ้โหมันกำลังทำงานแน่นอนเลย
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกข้อเสียของครีมหรือว่าภาวะแทรกซ้อนเกิดจากการใช้ครีมเนี่ยคือการแพ้ครีมนั้นๆซึ่งพอ
อืม
มีการแพ้ครีมนั้นมันก็จะมีปวดแสบปวดร้อน
ค่ะ
หรือเป็นผื่นหรือเป็นแดง
ค่ะ
หรือว่ามีอาการแสบอย่างที่คุณโมเมพูดถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พวกนี้มักจะเป็นอาการแพ้มากกว่า
อืม
แต่ครีมบางอย่างเนี่ยเขาก็เพิ่มสารขึ้นมาให้มันแสบร้อน
เพื่อให้รู้สึกเหมือนว่า
ได้เหมือนกันให้มันรู้สึกว่ามันกำลังทำงานใช่ไหมฮะเรามีสารหลายตัวที่ทำให้แสบร้อนหรือว่าร้อนๆได้เช่นหนึ่งคือพวก
ทำอะไรอยู่ ค่ะ ค่ะ
ยาแก้ปวดบางอย่างที่เราทานะฮะทาปวดกล้ามเนื้อปวดก็ทาแล้วก็ร้อน
ค่ะ ค่ะ
หรือง่ายๆคือเมนทอ
ค่ะ
ลที่ยาดมยาหม่องนี่ก็จะมีเมนทอลหรือว่าอะไรมันก็พอทาแล้วก็จะ
อืม
สบายร้อนๆอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งตัวนี้มันไม่ได้เป็น
อืม
ingredient หรือไม่ได้เป็นส่วนผสมที่ออกฤทธิ์
ค่ะ
ทำให้เซลลูไลท์หายแต่มันทำให้ร้อนแสบ
ค่ะ ทำให้เรามโนไปเองจริงๆอันนี้แอบเสริมนิดนึงเหมือนคุณไม่เอาครีมร้อนๆมาทาหน้าฉันใดทาตัวก็ไม่เกิดผลฉันนั้นนะคะทีนี้ถามถึงอีกอย่างน่ากลัวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเป็นความคิดผิดๆของคนที่อยากจะ
ๆ <laughs> ดีมากเลย
สลายเซลลูไลท์กันเยอะมากค่ะคุณหมอเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมเครื่องดูดไขมันที่บ้านโมเมฟังแล้วแบบ
ครับ อืม
ไม่โอเคคนนึงคุณหมอว่ายังไงกับเครื่องดูดไขมันที่บ้าน
เออ จริงๆเครื่องดูดไขมันเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่โอเคอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องดูดไขมันที่บ้านเนี่ยอันตรายเพราะการดูดไขมันเนี่ยมันจะต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของไขมันกับเรื่องของเซลลูไลท์เนี่ยมันไปด้วยกันก็จริงแต่มันเป็นคนละอย่างกันถูกต้องไหมคะคุณหมอ
อา ถูกต้องครับ สมมุตินี่เป็น เป็นผิวหนัง
ค่ะ
นี่เป็นพังผืดข้างใต้
ค่ะ
ตรงกลางเป็นไขมันแล้วมันก็จะมีเส้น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 เป็นโครงเป็นโครงไว้แล้วไอ้เส้นนี้มันหดสั้น
ไขมัน ค่ะ ค่ะ
หดสั้นปุ๊บผิวหนังเราก็จะบุ๋ม
อ๋อ
บุ๋ม
เส้นนู้นยาวเส้นนี่สั้น
บุ๋ม เส้นนี้มันก็บุ๋ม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 อย่างเงี้ยนะครับพอดูดไขมันปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เส้นนี้อาจจะหายไปหายบุ๋ม
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะดีขึ้นแต่ไอ้การที่เราดูดไขมันเราไปสร้างเส้นใหม่
อ๋อ
สร้างพังผืดเส้นใหม่ก็อาจจะทำให้เกิดการบุ๋มมากขึ้น
มากขึ้นก็ได้
หรืออาจจะหายไปก็ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการดูดว่าเราดูดในชั้นตื้นหรือดูดในชั้นลึก
ทีนี้งั้นขอขยายความเรื่องของการดูดไขมันนิดนึงแล้วกันการดูดไขมันหลักๆจริงๆแล้วมันมีกี่ประเภทหรือว่ามีวิธีการอย่างที่คุณหมออธิบายเมื่อกี้แล้วล่ะก็คือการดูดไขมันตรงนี้ออกไปเนี่ยผิวหนังพังผืดแล้วก็ไขมันใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
มันปลอดภัยหรือว่าต้องเจ็บตัวมากน้อยอะไรขนาดไหนขยายความเรื่องของการดูดไขมันนิดนึงได้ไหมคะ
การดูดไขมันจริงๆแล้วเป็นหัตถการที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าต้องทำในสถานที่ที่ปลอดภัยและทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับดูดไขมันเนี่ยมีเทคนิคเดียว
ค่ะ
แต่ส่วนที่มีเทคนิคหลากหลายคือการทำให้ไขมันมันหลวมก่อน
มีการปั่นก่อนใช้เลเซอร์หรืออะไรคะ
ใช่ฮะเข็มมันเล็กเนี่ยเข็มมันเล็กเล็กกว่าหลอดนี้อีกถ้าไขมันเหนียวเหนียวมันดูดไม่ออก
ค่ะ
เขาจะต้องมีวิธีการทำให้ไขมันเนี่ยมันนิ่มก่อน
อืม
หลวมๆก่อน
ค่ะ
เหมือนเราเอาอะไรไปละลายน้ำคนคนคนมันก็ดูดง่ายขึ้น
ค่ะ ดูดง่ายขึ้น
ถ้าเป็นเจลนั้นนะดูดไม่ขึ้นก็ต้องไปละลายก่อนนี่วิธีการให้มันหลวมเนี่ยมีหลายวิธี
ดูดไม่ขึ้นค่ะ ค่ะ
เช่นใช้คลื่นวิทยุ
ค่ะ
ใช้ RF นะฮะหรือใช้อัลตราซาวด์
ค่ะ
คือคลื่นเสียง
ค่ะ
หรือที่ใช้กันบ่อยๆก็คือการฉีด สารละลายบางอย่าง
อ๋อ
ที่ทำให้ไขมันเนี่ย มันแตกตัวแล้วก็จะดูดได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ไอสารที่ฉีดนี่ก็ต้องเป็นสารที่ปลอดภัย
อีกเช่นเดียวกัน
มีน้ำเกลือมีอะดรีนาลีนมีสารต่างๆเนี่ยซึ่งแพทย์เขามีการศึกษามาแล้วว่าดูดอันเนี้ยมันปลอดภัยทำให้เลือดออกน้อยลงทำให้ดูดง่ายขึ้นทำให้เจ็บน้อยลงครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมฟังสวยศาสตร์แล้วก็คุณหมอพูดมาแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเอาล่ะอยากจะไปดูดไขมันแล้วเขามีการต้องเตรียมตัวก่อนไปดูดไขมันยังไงบ้างคะ
ครับ ทีนี้ เราก็ต้องเตรียมความเข้าใจว่าเราอยากจะดูดตรงไหนต้องบอกกันว่าการดูดไขมันดูดไม่ได้ทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูดกันบ่อยๆนะฮะก็คือท้องหน้าท้อง
ต้นขาดัน
ต้นขาเอวสะโพกต้นขาด้านในต้นขาด้านนอก
ค่ะ ค่ะ
ต้นแขนอย่างเงี้ยนะฮะส่วนที่แล้วก็คาง
ค่ะ เอา
อาจจะดูดได้
ดูดข้างด้วยอ๋อบริเวณนี้เก็บ
คางที่ห้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ
double chin ตรงนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ฮะแต่บางส่วนเนี่ยดูดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือดูดได้ต้องระมัดระวังมากเช่นใบหน้า
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเส้นประสาทเยอะมากนะ
เยอะ ค่ะ
รอบตาเนี่ย ดูดไขมันเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเรื่องตา
เดี๋ยวดูด
การมองเห็นได้
ตาออกไปด้วย <laughs> ไม่เอานะคะ
<laughs> เนี่ยแหละอันนี้เป็นอวัยวะที่บอบบางดูดไม่ได้นะครับอันนี้คือเราต้องเข้าใจว่าเราอยากจะดูดตรงไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องเข้าใจว่าการดูดไขมันเนี่ยมันไม่ใช่การลดความอ้วน
ค่ะ
ดูดไขมันเนี่ยไม่ผอมลง ไขมันยุบไปเพราะไขมันมันเบามากฮะเมื่อเปรียบเทียบกับกระดูกกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ กล้ามเนื้อ ค่ะ
เราดูดไปแค่บางส่วนผิวๆ
ค่ะ
มันทำให้เชฟเรารูปทรงเราดีขึ้นแต่น้ำหนักตัวเราลดนิดเดียว
อ
ลดไปโลืนึง
ม
กิน2มื้อก็เท่าเดิมแล้วอะไรเงี้ยนะฮะว่านี่เป็นการดูดไขมันไม่ใช่ลดความอ้วนเด็ดขาด
บีบหัวใจ <laughs> กินไป2มื้อแต่หนักเท่าเดิมไม่ใช่ลดการลดความอ้วน
ใช่แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เราก็ศึกษาแพทย์กับสถานพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
สถานประกอบการพยาบาลนั้นนะฮะว่าเขามาตรฐานแค่ไหน
ค่ะ
เขาเป็นคลินิกหรือเขาเป็นโรงพยาบาลเขานอนโรงพยาบาล admit ได้ไหมเผื่อเราไม่ไหวกลับบ้านไม่ไหวไม่ใช่ว่านอนเดินโซเซขึ้นแท็กซี่กลับบ้านเลือดโซมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ได้เพราะงั้นก็ต้องมีสถานประกอบการพยาบาลที่ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเขา คือห้องผ่าตัดเนี่ยมันมาตรฐานสูงคือไม่ใช่ห้องคือฝุ่นก็น้อยแบคทีเรียก็น้อยก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ต้องเป็นแบบนั้น
แล้วก็คุณหมอก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ไปเช็คได้ง่ายๆเรื่องคุณหมอนี่เช็คง่ายเพราะว่ามันมีเว็บไซต์ของ ศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยเข้าไปเช็คได้เลยคุณหมอนี่จบที่ไหนจบกี่ปี
ค่ะ ค่ะ
ทำงานอะไรอะไรเงี้ยนะครับเช็คได้เลยก็ไม่ยากนักนะฮะพอเราเข้าใจปุ๊บเราเข้าไปคุยกับคุณหมอ
ค่ะ อืม
คุณหมอหนูอยากจะดูตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ปรึกษาคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยตรงนี้ทำได้เอ้ยตรงนี้ทำไม่ได้
ยังไง
อะไรก็ว่ากันได้ครับ
อันนี้มีคำถามเพิ่มเติมสำหรับส่วนตัววงเองต้องสลบไหมคะเวลาดูไขมัน
อืม จริงๆมันขึ้นอยู่กับบริเวณที่ดูด
ค่ะ
นะฮะเช่นเราดูดใต้คางนิดนึงอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องสลบหรอก
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูดบริเวณใหญ่นะฮะเกิน2ชั่วโมงก็ควรจะต้องสลบหรือถ้าไม่สลบก็ต้องหลับถ้าเกิดว่าคุณโอ้ไม่อยากฉันไม่อยากดมยาสลบก็ดูดเล็กๆหลายๆครั้ง
อืม หลายๆครั้ง
ก็จะได้ไม่ต้องดมยาสลบก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ถามต่อเนื่องไปว่าถ้าไปดูดไขมันเสร็จแล้วมีวิธีการที่จะดูแลตัวเองหลังจากดูดไขมันอย่างไรคะ
อืม ถูกต้องครับอันนี้พอเราดูดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คุณหมอเขามักจะให้การพันมาเพราะว่ารูเล็กนิดเดียวแล้วก็ไปดูดในบริเวณกว้างเนี่ยมันจะต้องมีเลือดออกช้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการพันใช้
ค่ะ ค่ะ
ตัวพันท้องหรือตัว stocking ที่ใส่ให้ขาเพื่อให้รัดเนี่ยมันเป็นการทำให้เลือดหยุดแล้วก็ทำให้
ค่ะ
ช่องว่างที่เราดูดออกไปเนี่ยมันปิด มันจะได้กระชับ
ค่ะ
เหมือนเดิมโอกาสที่จะเกิดเซลลูไลท์ก็จะน้อยลง
อ๋อ นี่ก็ถึงจะถามต่อไปว่าดูดไขมันถือว่ากำจัดไขมันบริเวณนั้นได้ถาวรไหมคะ
อามันดีขึ้นครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไม่ถาวรมันไม่ถาวรเช่น
อืม
สมมุติเรามีอยู่100
ค่ะ
เรามีไขมันอยู่ 100% ดูดออกไปเนี่ยเต็มที่ก็อาจจะสัก
ค่ะ
60% 50-60% ของไขมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอดูดเสร็จปุ๊บเรามันก็จะกลับขึ้นมาใหม่ถ้าเราไปกินเต็มที่แต่เวลามันกลับขึ้นมามันมักจะไม่กลับมาเป็น100มันอาจจะกลับมาเป็น80 70อะไรเงี้ยก็ดีหน่อยเพราะว่าช่องมันจะแน่นขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดโอ้โฮเราไปกินเยอะจริงๆมันก็ใหญ่ขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการดูดไขมันคือการปรับส่วนสัตว์มากกว่าไม่ใช่ลดความอ้วนแล้วก็ต้อง
อ๋อ ยัดทนานกันต่อไป <laughs> กลับมาใหญ่ได้เท่าเดิม
ควบคู่ไปกับการควบคุมน้ำหนัก
ค่ะ
ควบคุมน้ำหนักก็คือคุมอาหารออกกำลังกายอะไรไปตามเรื่องตามราวตรงจุดนั้นนะครับต้องประกอบกัน
ทีนี้มันมีบางส่วนที่อาจจะแบบเป็นข้อกังวลใจพิเศษหรือนอยเป็นพิเศษนะคะเราเรียกกันอย่างน่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะมันดูดได้ไหมคะไขมันตรงน่อง
<chuckles> ครับ มันเป็นรายๆไปนะครับเรา
ค่ะ
คุณหมอเขาต้องประเมินว่า คนเราที่มีรูปน่องของคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนใหญ่มักจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับไขมันมากนัก
อื
มักจะเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อมากกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวหลักเลยบางคนน่องเรียกว่าน่องทู่อะไรเงี้ยนะฮะคือตรงๆอะไรเงี้ย
ม ค่ะ นี่หนูกำลังจะพูดเลยแต่แบบเจ็บใจไม่กล้าพูดน้องทูค่ะ
น่องทู่คือมันตรงๆถ้าเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยเราดูดไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราจะดูดได้เฉพาะไขมันที่อยู่เหนือกล้ามเนื้อเพราะเนี่ยส่วนใหญ่ไขมันที่น่องแล้วจะลดน่องแล้วมาดูดไขมันเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้ผลแต่การดูดไขมันส่วนใหญ่มักจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนขนาดน่องหรือเปลี่ยนขนาด กล้ามเนื้อแขนได้แต่ถ้าลดไขมันนิดหน่อยก็พอได้คุณหมอก็จะเขาประเมินได้ครับว่าแต่ละคนน่องใหญ่หรือต้นแขนใหญ่เนี่ยเกิดจากส่วนไหนไขมันหรือกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อแขน อืม อ๋ออันนี้ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอเป็นเคส by เคสไป
ถูกต้องครับ
นะคะทีนี้ถ้าถามจัดกลุ่มเนี่ยการดูดไขมันมันถือเป็นการทำศัลยกรรมไหมคะคุณหมอ
ถ้าถามว่าการดูดไขมันเป็นศัลยกรรมตกแต่งไหมถือเป็นศัลยกรรมตกแต่งนั่นก็คือต้องมี
ถือเป็น
หมอผ่าตัด
ค่ะ
นะฮะซึ่งอาจจะไม่ได้ผ่าแค่เจาะรูเลยนะครับก็ต้องมีความรู้พื้นฐานนั้นจริงๆแล้วเป็นศัลยกรรมตกแต่งชนิดหนึ่ง
ค่ะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ถามเกี่ยวข้องกับความสลบไม่สลบ
อืม
คือค่าใช้จ่ายชวนสลบไหมคะคุณหมอหรือยังไงดีคะ
<chuckles> ก็จริงนะบางทีตอนทำไม่สลบแต่พอเห็นบิลสลบ
ค่ะ เห็นบิลปั๊บล้มเลยค่ะ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยตอบยากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดมยาสลบเนี่ยมักจะค่าใช้จ่ายสูงขึ้นราคามันเป็นไปได้ตั้งแต่ 30,000 จนถึง 150,000 โรงพยาบาลก็มีหลายระดับ
ค่ะ
3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนโรงแรม
ค่ะก็เข้าใจง่ายดีนะคะก็ต้องไปจริงๆแล้วอ่ะคนไทยอาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเน้นถูกไงคะคุณหมอคือเห็นราคาแพ็กเกจแล้วดูตื่นเต้นแต่อย่าลืมว่าแพ็กเกจนี้เล่นกับร่างกายเรานะคะไม่ใช่แพ็กเกจพักผ่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปคำนวณดูเอานิดนึงแล้วกันว่าสมเหตุสมผลสมราคาไหมที่ใดอย่างไรนะคะจริงๆแล้ววันนี้ยังมีเรื่องอีกเยอะมากแต่ว่าเวลาของเราเนี่ยมีไม่เยอะแต่คุณหมอจะยังอยู่กับเราในคราวหน้าเพราะว่าเรายังมีเรื่องของศัลยกรรมให้คุยกันอีกเยอะมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบพระคุณคุณหมอไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแต่จองตัวไว้สำหรับคราวหน้าด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาช่วยกันออกกำลังกายเพื่อให้เรามีผิวที่กระชับขึ้นแล้วก็ต่อสู้กับเซลลูไลท์แล้วก็ผิวเปลือกส้มได้ดียิ่งขึ้นค่ะที่สวยศาสตร์ค่ะ
นะครับ นะครับ ใช่ ครับ ถูกต้อง ครับ <chuckles> อา ถูกต้องครับ ยินดีครับ ยินดีครับ